ครับผมจะแนะนำการใช้รถโดรน 150 จาก GPX นะครับ มีอะไรอยู่บ้างนะครับตำแหน่งที่สำคัญนะครับอันดับแรกก็คือหมายเลขของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับ ก็คือตรงบริเวณเครื่องยนต์อยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นหมายเลขของเครื่องยนต์นะครับเสร็จแล้วให้เรามาดูในส่วนของ สวิตช์กุญแจนะครับสวิตช์กุญแจตอนนี้ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ก็คือไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ยังไม่ได้ต่อนะครับ เราจะต้องทำการต่อแบตเตอรี่ซะก่อนนะครับ ให้ทำอย่างไรบ้างนะครับ ให้เราถอดแผ่นยางวางเท้าตรงนี้ออกนะครับ เมื่อเราทำการถอดแผ่นยางวางเท้าออกนะครับ เราก็จะเห็นส่วนของหมายเลขตัวถังนะครับซึ่งจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการถอดสกรูตรงฝายึดตรงนี้นะครับ2ตัวนะครับอยู่ตรงนี้1ตัวนะครับ ตรงนี้อีก1ตัวนะครับ เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดแผ่นตรงนี้ออกมานะฮะ นะครับดึงออกมาตรงๆอย่างนี้นะครับ ดึงออกมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นส่วนของฝาครอบแบตเตอรี่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ให้เราทำการถอดสกรูตรงนี้ออกนะครับ มีสกรูอยู่2ตัวเช่นกันนะครับ หลังจากที่เราถอดสกรูแล้วนะครับ ก็ให้ทำการยกฝาครอบแบตเตอรี่ออกนะครับ เราก็จะเห็นส่วนของแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะให้เราทำการ ต่อขั้วแบตเตอรี่นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือต่อขั้วแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาใช้กุญแจนะให้เราทำการกดปลดล็อกที่ตัว รีโมทนะครับ ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับกุญแจนะครับใช้งานได้แล้ว เราทำการเปิดเบาะนะครับ มีอะไรอยู่บ้างนะครับ เปิดเบาะปุ๊บ ตอนนี้เบาะก็สามารถเปิดออกมาได้แล้วนะครับ ขั้นตอนการเปิดเบาะทำอย่างไรนะครับ ก็คือให้เราทำการถอดนะครับ ถอดโบลต์นะครับ1 2 3 4 ตัวนี้ออกนะครับ เมื่อเราถอดโบลต์ออกนะครับ ให้ทำการถอดฝาถังน้ำมันนะครับ โดยยกขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็บิดทวนเข็มนาฬิกานะครับไปยกฝาถังน้ำมันออกนะครับ ตอนนี้เราสามารถถอดส่วนของ U-box ตรงนี้ออกได้แล้วนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะติดสายระบายน้ำอยู่หนึ่งเส้นนะครับ ให้เราทำการถอดออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ยกออกมา ยกส่วนของ U-bolt ออกมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของฟิวส์นะครับ มีอะไรอยู่บ้างนะครับทีนี้เราเปิดฝาก็จะพบฟิวส์อยู่ด้วยกัน 4 ตัวนะครับ ฟิวส์ตัวแรกก็คือฟิวส์ตัวหลักนะครับ ฟิวส์ควบคุมการทำงานของระบบจ่ายเชื้อเพลิง แล้วก็ฟิวส์สำหรับรีเลย์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟิวส์สำรองนะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ